สวัสดีครับหมอต้นครับ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ
ก็วันนี้เราอยู่กับรายการหมอเหงา
ขอเล่าหน่อยค่ะ
ก็หมอนุ่นครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเอ่อการดึงหน้า แต่ว่าไม่ใช่การดึงหน้าธรรมดา เป็นการดึงหน้าในคนอายุน้อย
อ่าใช่ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเลยเนาะณตอนนี้ดึงหน้าในคนอายุน้อยเนี่ยมันเลยแบบตอนนี้มันเลยฮิตมากขึ้นมากๆเลยอืม
อ่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย อืมอืม คือถ้าสมมุติว่าเราเราดูใน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีรายการเกี่ยวกับสุขภาพค่อนข้างเยอะปัจจุบันเนาะคือคนดูแลตัวเอง
อืม อ่า
คือจริงๆทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ภายนอกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนที่จะมา consult หรือปรึกษาที่จะดึงหน้าเนี่ยก็จะเป็นคนกลุ่มช่วงอายุ ห้าสิบหกสิบ
ใช่
อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ละ
อ่า จริง
อายุน้อยลงเรื่อยๆ
จริงจริง
อย่างล่าสุดเนี่ยสามสิบสี่สิบกว่าก็อยากจะดึงหน้าแล้วอืม
อืม หรืออย่างที่เราเคยพูดในแบบ อี พี ที่เราไปเกาหลีที่เราไปดู professor ทำกันมาเนาะ
อืม อืม
ยี่สิบหก ยี่สิบกว่ามาดึงหน้ากันแล้วเนาะ
อืม อืม
เทรนด์มันก็เลยเริ่ม เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยดึงหน้าเนี่ยมันควรจะดึงตอนอายุเท่าไหร่กันแน่
อืม
แล้วดึงหน้าอายุน้อยเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรหรือเปล่าเนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดเนาะอืม
อืม อ่าดึงหน้าในอายุน้อยทำได้ไหมอ่าอ่า
อ่าใช่
ถ้าเท้าความไปเนี่ยคนคนเราเนี่ยเริ่มดูแลตัวเองไปถึงว่าผิวหน้าโอ้โหเขาก็ทำกันมานานมากแล้ว
อืม
ตั้งแต่ยุคแบบโอ้โหประวัติศาสตร์ต่างๆนานาก็คือเริ่มใช้ครีมนู่นนี่แล้วก็เริ่มมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นพวกเอ่อทำพวกเครื่องหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนาะทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเครื่องหรือว่า
อืม อืม
option พวกเนี้ย
ไม่พอละ
มันมันช่วยเขาไม่ได้แหละเออ
อ่า ถึงแม้ว่าแบบอย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ย ก็จะเป็นช่วงฮิตของการใช้กลุ่มสารกระตุ้นคอลลาเจนหรือ biostimulator
อืมอืมอืม
เยอะขึ้นมากๆเนาะ
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เนื่องจากว่าเทรนด์การดูแลผิวหน้ามันเปลี่ยนไปทุกคนอยากจะดูเด็ก
อืม อืม
อยากจะดูอะไรเนาะ energy based device ไม่พอแล้วอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยกกระชับต่างๆ
อืม
ไม่พอแล้ว
อืม
ก็เริ่มมีสารต่างๆมาฉีดมากขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็เริ่มมาสู่การดึงหน้าในคนอายุน้อยอืม
อ่า คือคนน่ะไม่ได้อยากอายุสี่สิบตลอดเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วคนไม่ได้อยากจะอายุหกสิบแล้วกลับไปอายุสี่สิบอ่าแต่อยากจะเป็นคนที่อายุประมาณสี่สิบแต่อยากกลับไปเหมือนอายุยี่สิบห้าสามสิบอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอเคเกือบงงแล้วเมื่อกี้
อืม คือคนอยากจะอายุยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าคือเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้อยากจะรอจนตัวเองอายุเยอะแล้วแล้วจะกลับมาอายุสี่สิบใหม่อะไรเงี้ยอืมแล้วก็เทรนด์พวกโซเชียลอะไรก็แล้วแต่คือปัจจุบันถ้าสมมุติว่าเราเสพโซเชียลเยอะๆมันก็จะมีพวกอย่างกลุ่มที่เขาเอ่อดึงหน้าตั้งแต่อายุแบบยี่สิบสามสิบเยอะแบบเยอะมากๆอ่า
อืม อืม อืม
ก็เป็นเป็นเทรนด์ที่เข้ามาในประเทศไทย
อืม
แล้วคนไข้ก็มา consult ค่อนข้างเยอะอืมจริงๆแล้วทำได้ไหมมีข้อห้ามหรือเปล่า
อืม ต้องเข้าใจก่อนว่าดึงหน้าเนี่ยมันเป็นหัตถการที่ทำซ้ำได้
อืม
อ่ะ แต่ทุกครั้งที่ทำซ้ำเนี่ยมันก็จะมี อะไรที่เราต้องคำนึงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะหรือว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนที่มันอาจจะเกิดง่ายขึ้นเนาะ
อืมอืม อืม
ทำก็ยากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราจะทำ ทำในคนอายุน้อยได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้
อืม
เนาะ ไม่งั้นเขาคงไม่ทำกัน
อ่าใช่
เนาะ ทำได้แต่ว่าเราก็ต้องดูว่า เออ เราสามารถทำวิธีที่ไม่ผ่าตัดก่อนได้ไหม
อืม
เช่นไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องพลังงานต่างๆเนาะในการยกกระชับ
อืม อืม
หรือจะเป็นการฉีดสารเติมเต็มหรืออะไรก็ตามที่ช่วยทำให้หน้าเนี่ยมันกลับมาดูเด็กขึ้นได้เนาะ
อืม
สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เวลาคนเราอายุเยอะเนี่ยมันน่าดูแก่ขึ้นเนื่องจาก volume มัน
อืม
loss หรือว่าปริมาตรมันหายไป
อืม อืม
การฉีดสารเติมเต็มหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ย บางทีมันย้อนวัยได้โดยที่ว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ต้องดึงหน้าก็ได้
อืม
แต่ในบางคนเนี่ยเริ่มหน้าที่มันหน้าที่มันเริ่มมี sagging อ่ะมันมีความหย่อนคล้อยเริ่มมีเหมือนร่องน้ำหมากหรือว่าเริ่มมีแก้มห้อยเนาะแก้มจากที่เคยอยู่ตำแหน่งดีๆมันเริ่มร่วงลงมาเยอะจนเราอยากที่จะแบบโหกลับไปแบบย้อนไปแบบจากสี่สิบหรือยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเอาสารเติมเต็มหรือว่าการใช้เครื่องมือยกกระชับก็อาจจะไม่เพียงพอ
อืม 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 อืม
อ่ะก็อาจจะเข้ามาสู่การว่าเอ้ยเราดึงหน้าได้หรือยัง
อืมคือเราไม่อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรอแบบอายุแบบสี่สิบห้าสิบจริงๆพออายุสามสิบปลายๆเราก็รู้สึกแล้วว่าหน้าเราเริ่มมีร่องรอยของความมีอายุเริ่มเห็นถุงใต้ตาชัดขึ้น
ใช่ อ่า
ร่องแก้มเริ่มชัดบางครั้งหน้าตรงๆไม่เป็นไรแต่พอยิ้มปุ๊บถ่ายรูปออกมาเริ่มเห็นร่องน้ำหมากอะไรเงี้ยอ่า
อ่า อืม อืม
ก็เป็นอันหนึ่งที่คนมักจะคือคนนะให้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเราก็ไม่อยากจะให้มีอ่าใช่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเขาก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้เอ่อพวกร่องรอยต่างๆพวกเนี้ยมันมันหายไป
อืม อืมใช่
ถ้าสมมุติว่าพูดในแง่ของเอ่อการที่จะดูเด็กเนี่ยก็ต้องไล่ตั้งแต่หนึ่งก็คือคิดว่าจะต้องมีเรื่องของคุณภาพผิวผิวหนังที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของร่องรอยของที่ทำให้รู้สึกว่ามีอายุเนี่ยจะต้องน้อยหรือไม่มี
อืมใช
อ่า
่
ใช่แล้วก็เรื่องของปริมาตรหรือวอลลุ่มในใบหน้านะซึ่งการดึงหน้าในคนที่อายุน้อยก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าเออผิวหนังเราเนี่ยมันยังมีความคุณภาพที่ค่อนข้างดีอยู่
ยังยืดหยุ่นดี
ยังยืดหยุ่นดี
อืม
เรียกง่ายๆว่ายังมีความเต่งตึงอยู่
อ่า
อ่าใช่ถ้าเทียบกับคนที่มีอายุหน่อยผิวหนังเขาก็จะเริ่ม aging เริ่มเริ่มมีความอ่า
อืม
elasticity น้อยลงก็คือยืดหยุ่นน้อยลงแต่ในคนที่อืม
รวมถึงพวกแบบในคนที่อายุเยอะมันจะมีเรื่องของ fine wrinkle เนอะหมายถึงรอยย่นเล็กๆที่ถึงแม้ว่าเราจะดึงให้ตึง
อืม อืม อ่ามันก็ยังจะมีอยู่อืม
มันก็ไม่หายเหมือนเสื้อยับอะ
อืม
เสื้อยับดึงจนตึงมันก็ยังยับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนเลยว่าอย่างคนที่อายุน้อยๆเนี่ยดึงหน้าทำไมอาจจะได้ผลดี
อ่าใช่ อืม
ประมาณนึงเลยเนี่ยเพราะว่าคุณภาพผิวดีกว่าอืม
อืมใช่ก็เรื่องของการที่กระดูก ใบหน้าแล้วก็ไขมันบริเวณใบหน้าเนี่ยยังไม่ได้หายไปมากนัก
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก
อืม
งั้น
อืม
การดึงหน้าในกลุ่มคนนี้ก็จะได้ผลค่อนข้างดี ก็เรื่องของ เอ่อ ความแข็งแรงของชั้น SMAS ก็คือยังมีความแข็งแรงมากอยู่
อ่า อย่างบางคนยังไม่รู้จักชั้น
ใช่
SMAS ชั้น SMAS ก็คือเป็นชั้นที่เราเอาไว้ดึงหน้าเนาะ
อ่า อืม
หรือว่าเวลาการใช้เครื่องยกกระชับโดยอย่างเช่นพวก Micro Focus Ultrasound เนาะ
อืม
ก็จะไปเอฟเฟกต์กับชั้นนี้เป็นหลักก็ทำให้หน้ามันยกกระชับได้แต่การดึงหน้าก็คือเราจะไปจัดการกับชั้นนี้แหละเป็นหลักเนาะ
อืมอืม อืม อืม
ก็คือชั้นที่อยู่ใต้ไขมันไปอีก
อืม แล้วทีเนี้ยก็เข้ามาสู่ว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะดึงหน้าในคนที่อายุไม่ได้มากนัก
อืม
กับเทียบกันว่า สมมุติว่าเราจะดึงหน้าคนที่มีอายุหน่อย
อืม
กับคนที่อายุน้อยเนี่ย
อืม
มันแตกต่างกันไหม การดึงหน้าในคนที่อายุมากก่อนอย่างเช่น
อืม
เราจะต้องจัดการปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเวลาเราผ่านการ process ของการที่แบบเรามีอายุมากขึ้นเนี่ย อะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป งั้นเราจะต้องแก้ไขปัญหาทุกจุดที่คนไข้มี อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวอลลุ่มที่หายไป
อืม
กระดูกที่ถูกสลายไปในช่วงอายุที่ผ่านมาแล้วก็ผิวหนัง
อืม อืมใช่
คุณภาพผิว ความหย่อนคล้อย ก็จะมีเยอะกว่า
อืม
งั้นปัญหาที่ต้องจัดการหรือว่าความเขาเรียกว่าการที่จะต้องผ่าตัดมันก็จะซับซ้อนกว่า
อืม อืม
แต่ในแง่ของคนที่อายุน้อยปัญหาเขาอาจจะยังไม่ได้เยอะมากงั้นการผ่าตัดก็อาจจะไม่ได้จำเป็นถึงจะต้องลงลึกหรือว่าทำเยอะเหมือนคนที่อายุมากเนาะอืม
อืม อ่ะ ใช่ใช่อีกอันนึงเลยอย่างแม้กระทั่งแบบโหหมอที่ดึงหน้าดังมากๆที่สุดแบบแทบจะเป็น
อืม
top ของโลกใบเนี้ย
อืม
ก็ยังบอกเลยว่าถึงแม้ถ้าเกิดว่าเราดึงหน้าเนี่ยใน top surgeon แล้วเนี่ยแต่คุณภาพผิวคุณแย่มาก
อืม
เช่นแห้งมากรอยย่นเยอะมากหรือแม้กระทั่งความยืดหยุ่นไม่ดีเลย
อืม อืม
การคงอยู่ของผลหมายถึงผลลัพธ์ของการดึงหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึงปีด้วยซ้ำใน
อืม
top surgeon ของโลกใบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อได้เปรียบของคนอายุน้อยที่คุณภาพผิวยังดีการดึงหน้าอาจจะได้ผลที่ดีกว่ามากๆอืม
อืม แล้วก็ในแง่เรื่องของเทคนิค
อืม
ครับ จริงๆการ การผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเทคนิคมีเยอะมาก
อืม
แล้วก็รายละเอียดมีเยอะมาก
ใช่ใช่
แต่ว่าพอในกลุ่มคนอายุน้อยเนี่ย เราก็มี option ให้เลือกเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอย่างทุกอาจจะคนคนอาจจะเคยได้ยินว่าเป็น mini facelift หรือว่า mini neck lift อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนถามเยอะมากตอนนี้ mini facelift คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าว่า อ่าใช่อ่าใช่คือพอมีคำว่ามินิขึ้นมา มันก็เลยเฮ้ย
<laughs> มันดูมันดูเบาบางมันดูเบาบาง
เออ มันดูเบาบางใช่ไหม แต่จริงๆแล้วถามว่ามันเบาบางจริงไหม
อืม จริงๆมันก็เหมือนเหมือนกันเนาะอืม
มาใช่คิดว่ามินิเขาอาจจะเปรียบเทียบกับแผลที่เกิดขึ้นอ่า
อืมอ่าอ่าอ่าก็อาจจะอาจจะ
จริงๆ ถ้าจะพูดตรงไปตรงมาเนี่ย แผลที่ยาวหรือแผลที่ปริมาณแผลที่เยอะเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปริมาณผิวหนังที่เราตัดออกไป
อ่ะก็ด้วยใช่อืม
อ่าส่วนหนึ่งหลักๆเลย เพราะว่าถ้าเรา มีผิวหนังส่วนเกินที่เยอะในอายุที่มากขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องเอาออกเยอะ
อืม อืม อืมอืม
เนี่ยพอเราเอาออกเยอะแผลมันก็อาจจะเยอะ
อืม
แต่ในคนที่อายุน้อยเนี่ยผิวหนังคุณภาพก็ยังดีอยู่
อืม
การเราอาจจะแผลเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก
ใช่อย่างเช่นว่าแบบ
อ่า
อย่างมินิบางคนอาจจะหมายถึงว่าแผลไปไม่ได้ถึงหลังหูแบบไกลๆเนาะอย่างถ้าเกิดเราดึงหน้าในคนไข้ที่อายุประมาณหกเจ็ดสิบ
อืม
ห้าหกสิบ
อืม
มันก็จะเริ่มมีคอที่มันหย่อนมากๆซึ่งคอเนี่ยเวลาเราเก็บหนัง
อืมอืม
เก็บผิวหนัง
อืม
<chuckles> เก็บหนังมาดูแปลกๆ เวลาเราดึงหน้าละกันของตรงบริเวณคอเราต้องเก็บบริเวณแผลที่หลังหูเป็นหลัก
อืม อ่าอ่า
อย่างแบบถ้าเกิดสมมติคนอายุน้อยๆเนี่ยการดึงคอส่วนหน้าอย่างเช่นมีการดูดไขมันเนี่ยร่วมกับเย็บกระชับกล้ามเนื้อคอ อันนี้อาจจะเพียงพอก็ได้ในการเก็บโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปมีแผลหลังหูเยอะๆ
อืม อืม
อ่ะก็ทำให้แผลมันดูมินิ
อืม
ขึ้น
คือ
อืม
ในคนอายุน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก
อืม
อ่าเลือกได้
อ่าใช่
ว่าอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้เราดูมีอายุณเวลานี้อย่างเช่น
ใช่ใช่ใช่ คิ้วตก
เอ่อ อ่าคิ้วตกก็
ทำแต่คิ้วก็พอ
อ่าทำแต่คิ้วก็พอจริงๆคิ้วคิ้วการยกคิ้วเนี่ย
อืม อืม อืม
มันมันต่างจากการดึงหน้าอยู่ระดับหนึ่งคือมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอายุมากนักอ่าใช่
อืม ใช่ใช่ บางคนมันตกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าอาจจะตกมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่าจริงๆแล้วคิ้วมันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดและตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าสมมติคิ้วอยู่สูงกว่านี้ใบหน้าจะดูดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่คนก็มักจะให้ความสำคัญเพราะว่าเอ่อพอคิ้วมันอยู่ใกล้ตามากๆหน้ามันเหมือนกระจุกอยู่ตรงกลางอ่ะมันดูเครียดไปหมดแต่พอ
อืม อืม อืมอืม <chuckles> อาๆ
คิ้วถูกยกตากว้างขึ้นมันก็ดูสดใสอ่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คน
อือๆ อืม
นิยมที่จะทำในปัจจุบันเนาะ
อือๆ
อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอายุมากนัก
อืม
อืมส่วนหนึ่งก็คือบางคนมีปัญหาเรื่องคอ
อืม
อ่าคอรู้สึกว่าพออ่ามีเหนียงเยอะ
อืม
ก็ทำให้ดูมีอายุ
อา ใช่ ก็ส่วนหนึ่ง
อืมพอสมมติทำแค่คอ
อืม ถ่ายรูปไม่มั่นใจ
อ่า
<chuckles>
พอมีมุมหน้ากรอบขึ้นมาแล้วก็มีมุมคอที่ชัดเจนก็รู้สึกว่าเด็กลง
อา ใช่ก็คือจริง
อ่า
ๆ แล้ว ก็คือหมายถึงว่าคนอายุน้อยเนี่ย เราก็เลือกที่จะโฟกัสเฉพาะส่วนได้แต่ถ้าเกิดสมมุติถ้าคนอายุเยอะส่วนใหญ่เราต้องทำทั้งหมดอยู่แล้ว
อ่าใช่ ใช่ มันต้องทำทั้งหมด
อามันก็จะไม่เหมือนกันอืม
เพราะว่า จะถ้าถ้าเรามีภาวะที่ทั้งใบหน้าเนี่ยมีอายุ
อืม
เราเลือกทำบางส่วนมันก็จะไม่
อืม
harmony อะ
อื
เออหน้าตึงแต่คอยังไม่โอเคแต่หน้าตึงคอตึงแต่ volume
อ ๆ ๆจริง จริงๆ คิ้วยังร่วง
เอ่อคิ้วยังร่วงหรือว่า
อา
volume ใบหน้ามันหายไปหน้าตอบ
อา อืมอืม
ก็ยังก็ยังรู้สึกว่ามีบางส่วนคือ
ใช่
พอมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งในใบหน้าที่มันยังมีความรู้สึกว่าทำให้ดูมีอายุอ่ะ
มันจะชัด
มันจะเตะอ่ามันจะเตะตาใช่
มันจะชัดเลยคราวนี้ ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่อายุเยอะหน่อยเราก็จะแนะนำทั้งหมด
ใช่ อืม
แต่ถ้าแบบอายุน้อยลงมาเราก็เลือกทำเฉพาะส่วนได้อย่างที่บอกไปอืม
อืม ใช่ เราพูดแต่ข้อดีเนาะ
อือๆ
แล้วแล้วข้อเสียมีไหมคือ
มีอยู่แล้ว <chuckles>
อ่าใช่เพราะว่าในฐานะที่เราเราเป็นหมอที่ที่ทำผ่าตัดมาแล้วก็รู้ว่า
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลลัพธ์ของการผ่าตัดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจากการหลังการผ่าตัดเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างเอ่อไม่ใช่ว่าการผ่าตัดจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวเนาะ
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยโหยุคโบราณเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่าเขาก็แนะนำว่าการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยควรจะทำแค่สักครั้งหนึ่งดีๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตพออ่า
ครั้งเดียวให้ดีไปเลยอืม
ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แหละเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขวางเทรนด์ในปัจจุบันที่คนคนเนี่ยไม่ได้อยากจะ
ใช่
reverse age ก็คืออยากจะย้อนกลับไปอยู่ในสมมุติว่าเราอายุสักหกสิบแต่ว่าอยากจะ reverse กลับไปอายุสี่สิบอันเนี้ย
อืม
คือยุคก่อน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนอยากจะ stay youthful
อืม
คือฉันอายุสี่สิบ
ฉันต้องหน้าอย่างเงี้ยแหละสตาฟ
แต่ฉันอยากจะอายุยี่สิบห้า
อืม
แล้วอยากจะอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยไปเรื่อยๆถึงแม้จะอายุห้าสิบแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเทรนด์ที่ขวางไม่ได้คนปัจจุบันเขาเป็นแนวเนี้ยแล้วก็ขวางไม่ได้อ่างั้น
อืม อืม
ทำได้แต่มีอะไรที่ต้องคิดถึงบ้างถ้าสมมติว่าเราได้รับการผ่าตัดดึงหน้าแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับใบหน้าของเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ในการผ่าตัดแก้ไขเนี่ยทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำตาจมูกหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีผังผืดที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะมันเป็นหนึ่งในกระบวนการหายของแผลเนาะ
อืมอืม อืม
ซึ่งผังผืดเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการผ่าตัดแก้ไขมันทำยากขึ้นอยู่แล้ว
อืม
อืมแล้วก็การพักฟื้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะยาวนานขึ้น
อืม
เนาะอีกอันนึงเลยในเรื่องของดึงหน้าเนี่ยเนื่องจากว่าเรายังไงเราก็อาจจะต้องไปยุ่งกับชั้น สแมส อยู่ดีในการผ่าตัดแก้ไขหรือว่าผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยซึ่งใต้ สแมส เนี่ยมันจะมีเส้นประสาทใบหน้าอยู่
อืมอืม
ถ้าเกิดว่ามันเกิดการบาดเจ็บมันอาจจะทำให้ใบหน้าเบี้ยวได้เนาะในเคสแก้ไขเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังมากเลยคือการบาดเจ็บของเส้นประสาทใบหน้า
อืม อืม อืม
เราไม่รู้เลยว่าคุณหมอคนก่อนทำอะไรหรือแม้กระทั่งว่าเออถ้าเราทำเองเนี่ยอันนี้เราอาจจะพอรู้เนาะแต่ในเคสแก้ไขยังไงก็ยากแน่นอนซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งหมายถึงว่าเป็นเหมือนภาวะแทรกซ้อนที่เรากลัวที่สุดในการผ่าตัดดึงหน้าเลยก็คือเส้นประสาทบาดเจ็บ
อืม อืม อืม
อืม
ใช่เพราะว่าเส้นประสาทบางอันเนี่ยเขาเขามีแค่เส้นเดียว
ใช่ถูกต้อง
คือบางอันเนี่ยมันสมมุติว่าเส้นประสาทที่ควบคุมการยิ้ม
อืม
อ่าหรือว่าเส้นประสาทที่ควบคุมการยิงฟันหรือว่าหลับตาหรือว่าทำย่นจมูกอะไรพวกเนี้ยเขาอาจจะมีเส้นที่ทำงานร่วมกันได้อยู่บ้าง
อืม
แต่ว่าบางเส้นประสาทเนี่ยเขาอย่างเช่นยักคิ้วหรืออะไรเงี้ยเขามีอันเดียว
อืม อืม
หรือเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงบริเวณคอส่วนล่างเนี่ยเขาก็มีเส้นเดียวงั้น
อืม
ถ้าบาดเจ็บไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมยากพอสมควร
ใช่ใช่
คือถ้าสมมุติเราเลือกที่เราสมมติเราผ่าตัดในคนที่อายุน้อยเนี่ยคือทุกครั้งที่เราจะผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเลือกวิธีที่ปลอดภัยที่สุดที่ได้ผลมากที่สุด
อืม แล้วก็เหมาะสมอืม
อ่าก็คือเหมาะสมที่สุดนั่นแหละ
อืม
เอ่อขึ้นอยู่กับว่า ปัญหาของแต่ละคนคืออะไรอ่า
อืม
สมมุติว่าคือถ้าสมมุติว่าคนไข้เขาอย่างอายุเยอะมากๆเราก็ต้องทำเยอะมากๆไม่งั้นผลมันก็จะอยู่ได้ไม่นาน
ใช่ อืม
แต่ในคนที่อายุน้อยเนี่ยมันก็จะมีวิธีที่ทำอาจจะทำไม่ได้มากนักไม่ได้ลงลึกมากนักแต่ผลเนี่ยมันเพียงพอทำมากกว่านี้ก็ไม่ได้ผลดีไปกว่านี้
อืมอืมอืม
อ่า มันก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่า
ใช่
อ่า
คือที่หมอต้นพูดเมื่อกี้มันก็คือเรื่องของ SMAS manipulation หมายถึงว่าการจัดการกับชั้น
อืม
SMAS เนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆ
อืม
อย่างถ้าในคนอายุเยอะเนี่ยก็คือสิ่งที่เรามักจะทำกัน หรือว่าที่เราได้ยินกันเยอะๆเลยก็คือ deep plane
อืม
deep plane หมายถึงว่าโหเรายก SMAS ไปไกลมากๆเนาะเพื่อจะทำให้เวลาดึงเนี่ยแรงดึงมันดีที่สุด
อืม อืม อืม
เนาะแต่ในคนอายุน้อยๆเนี่ยเราอาจจะทำวิธีที่เรียกว่าแบบน้อยลง
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ SMAS plication เช่นเย็บเนาะหรือว่าเป็น
อืม
SMASectomy ก็คือตัด SMAS บางส่วน
อืมอืม
แล้วก็เย็บกระชับมันเข้ามา
อืม
ซึ่งการเลาะหรืออะไรมันก็อาจจะน้อยกว่าผังผืดที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็น้อยลง
อืม
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอ่ะไม่ใช่ว่าเราดึงหน้าไปแล้ว
อืม
แล้วเราก็ปล่อยได้เลยไม่ได้เพราะว่าจริงๆเราพอเราผ่าตัดหรือดึงหน้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยหรือคนอายุเยอะก็ตามเราไม่สามารถที่จะปล่อยเพราะว่าหลังจากดึงหน้าไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราก็แก่ลงแล้วอ่าใช่ไหม
อืม เศร้าอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขัดขวางเวลาได้เวลามันผ่านไปก็คือทำให้เราอ่ะแก่ลงในทุกๆวินาทีงั้น
อืม เออเศร้าเลยเนี่ย ตอนนี้ซึมละ
เราก็ต้องชะลอ
อืม อืม
อ่าเราก็ต้องชะลอการความที่ไม่ให้ใบหน้าเราอ่ะแก่ตามเวลาที่ผ่านไปอ่า
อืมอืม อืม อืม
คือมันก็จะต้องใช้ยังต้องใช้เครื่องต่างๆอยู่ดีนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เป็น
ใช่
energy base หรือว่าการที่จะต้องดูแลคุณภาพผิวอ่า
ผิวอืม
งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้อันนี้ก็อาจจะพูดรวมๆอ่าถูก
ใช่เพราะดึงหน้ามันไม่ได้พัฒนาคุณภาพผิวเลยอ่ะถ้าพูดตามตรงอะเนาะ มันแค่ตึงขึ้น
ใช่ อืม
คุณภาพผิวคุณก็จะต้องไปดูแลตัวเองต่อ
อืมใช่
อย่างที่บอกถ้าคุณภาพผิวไม่ดีผลมันก็อยู่ได้ไม่นาน
อืม
อืม
ใช่
อืม
ก็เนี่ยอาจจะเป็นข้อแตกต่างหลักๆอืมถ้าถามสรุปก็คือดึงหน้าในคนอายุน้อยทำได้ไหม
อืม ได้
ทำได้และและกำลัง
เป็นที่
ได้รับความนิยมอย่างเยอะใช่
มาก เพื่อนถามเยอะมาก เพราะตอนนี้เราก็อยู่ในวัยที่ เอ๊ะ ฉันต้องดึงหน้าหรือยัง
อ่ะ เลขสามสี่
เออ อืม ฉันต้องดึงหน้าหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็เป็นเทรนด์ที่คือโลกมันเปลี่ยน
คือเพื่อนถามเยอะจริงๆอืม อืม
แล้วคนที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า กลุ่มเนี้ยเขาอยากอายุ
อืม
ยี่สิบ กว่าๆมันมันรู้สึกว่ามัน
ก็ไม่นะ <laughs> อยากอายุสักสามสิบกว่าๆอะไรเงี้ย
มันขวางกระแส
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะก็ใช่
กระแสนี้ไม่ได้อะเออใช่งั้น
ก็ใช่อืม
เราก็ต้องก็ต้องพัฒนาว่าเอ่อเราจะทำยังไง
อืม
ให้ถึงแม้ว่าหัวใจเราจะยังเด็กอยู่นะแต่ว่าใบหน้าเนี่ย
โอ้โหเฉียวเลย
มันจะ มันจะ มันจะแก่ไปไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องยังเด็กอ่ะ
โอเค
อืม
ได้อ่ะแล้วเราดึงหน้าในคนอายุน้อยเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงต่างกันไหม
ก็ค่อนข้างต่างนะ
อืม
อืม เพราะว่า อ่ะ อย่างเช่น ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีความที่เขา เขากลัวที่จะผ่าตัด อ่ะ อย่างแรกเลย ผู้ชายเนี่ย
เขากลัวผ่าตัด
อ่ะ เขากลัวการผ่าตัด
อืมอืม
คือความ การ การรับรู้ว่าการผ่าตัดระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะจะแตกต่างกัน
อืม
อย่างเช่น บอกผู้หญิงว่า เออเนี่ย เดี๋ยวต้องผ่าตัดนะ โอเค ผู้หญิงจะมีแนวโน้มที่จะโอเคมากกว่า บอกผู้ชายว่า อันนี้ต้องผ่าตัดนะ อันนี้ เอ่อ ไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วย
หมายหมายถึงเราบอกเขาใช่ป่ะอ๋อโอเค
อ่าใช่ ไม่สามารถที่จะแก้ด้วย เอ่อ เครื่องมือได้ ถ้าสมมุติอันนี้คือปัญหา
อืม อืม
อันนี้ต้องผ่าตัด เขาจะเฮ้อ
อืม อืมอืมอืม
เขาจะมันอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วสำหรับผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
อ่าผู้ชายกลัวการเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่ง อ่า
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง แต่ว่าด้วยถ้าในแง่เรื่องของเทคนิคก็แตกต่างเหมือนกัน เพราะว่าผู้ชายก็จะไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องการให้ เรียกว่าโดยรวมแล้วกันนะ ไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนไปมากนักแต่ว่าต้องการ
อืมอืมอืม
improve เฉยๆ
อืมอืมอืม
อ่า คน คนทัก คนไม่ทักไม่เป็นไร แต่ตัวเองเห็นรู้ว่ามันเปลี่ยน อันนี้โอเค
อ่า แล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้หน้าเรียวๆเล็กๆแบบผู้หญิงอะเนาะเขาก็ยังอยากได้แบบเขาเรียกว่ามุมมุมกรามที่มันยังชัด
อ่ะถูกถูกถูก อืม
เนอะอาจจะเป็นแบบแล้วก็เรื่องของไรผมอันนี้ยากมากเพราะว่าผู้ชายจอนยาว
อืม อ่ะ
เวลาเราดึงหน้าเราก็ต้องคิดเยอะเลยว่าเราจะทำยังไงให้ไรจอนเขาไม่เปลี่ยนด้วยอันเนี้ยก็จะเป็น
ใช่ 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 อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่ง เพราะว่าแล้วก็คือผู้ชายอย่างหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องของแผล
ใช่ อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ไว้ผมยาว
อ่าใช่
แล้วบางคนเนี่ย เอ่อ บาง บางคนเนี่ย ผมด้านข้างเขาสั้น
อืมอืม
อ่าแล้วเขาจำเป็นที่จะต้องไว้ทรงนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ซ่อนแผลยาก
อืมอืม
อ่า ก็เป็นดีเทลที่แตกต่าง อ่าใช่ครับ
อืม
อย่างผู้หญิงเนี้ย แผลเนี่ย อย่างของหมอนุ่นเนี่ย
อืม
ถ้าไว้ทรงเนี้ยก็ไม่เห็นแล้วว่าแผลอยู่ตรงไหนอะ ผมมันปิดหมดไง แต่อย่างเงี้ยเห็น
อืม
เออ มันจะเห็น ฉะนั้น
อืม
ทำยังไงที่จะป้องกันแล้วไม่ให้มันดูแปลก อ่า
อืม
จรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อ่า มันจะต้องมีพื้นที่
อันนี้ดึงได้นะเนี่ยจอนสั้น
<laughs> จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
<laughs> มันจะสะ <laughs> งงเลย
เอ้ย เออ นั่นแหละ มันก็จะเป็น detail
อืมอืม
อ่า คือถึงแม้ว่าการที่จะผ่าตัดในผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย
อืม อืม
มันจะแตกต่างกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถทำได้ทั้งคู่อ่า
ใช่ใช่
คือถ้าถามนะว่าเวลาคนไข้มาปรึกษา ครึ่งหนึ่งอ่ะ คือเป็นคนที่ผ่าตัดผู้ชายเยอะด้วย
อืม
ครึ่งหนึ่งอ่ะ เขาก็ มีความแบบอยากจะดูดีขึ้นแหละ
อืม
แต่ว่า
มีความกลัวอยู่ในนั้น
อ่ามีความกลัวอยู่ในนั้นซึ่ง
<chuckles> อืม
และ detail เล็กๆน้อยๆที่ในฐานะที่เรารู้ว่าผู้ชายเป็นยังไงใช่ป่ะ เราก็พยายามที่จะลดตรงเนี้ย
อืม
ให้เขา
ใช่ เดี๋ยวนี้อย่างเช่นแบบ
อ่ะ
มีคนมาคอนปรึกษาทำตา
อืม
พอบอกต้องยกคิ้วส่องกล้องปุ๊บผู้ชายจะเริ่มช็อกแหละ เฮ้ย คืออะไรวะที่ต้องทำเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าแต่ว่า
อืม แต่ในที่สุดก็ทำนะอืม
เยอะนะ เยอะนะ เพราะว่า เพราะว่ามันแก้ มันแก้จุดที่สำคัญเลย ก็คือเขาไม่อยากตาหวาน
อืม อ่าใช่ใช่
อ่า คือ
เขาแค่อยากดูตาเหมือนเมื่อสักสิบปีที่แล้วอืมอืม
อ่าใช่งั้น พอ พอกลายเป็นว่าคนไข้ที่มาส่องกล้องยกคิ้วเป็นผู้ชายครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่า
อืมอืม
เขา เขารู้สึกว่าเขาอยากได้อันนี้แหละ
อืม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 
อ่าแต่เขาไม่อยากได้ชั้นตาที่มัน มันหวาน
อ่า เป็นสาว
อ่า มันจะ
มันดูสาวไป
เออ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่
อืม
คือเป็น เป็น เป็น remark สำคัญเลยว่า ทำไงก็ได้ไม่ให้ตาหวาน การส่องกล้องยกคิ้วเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนชั้นตาเขาชั้นตาธรรมชาติ
อืมอืม
หรือว่าเดิมไม่มีชั้นตา
ใช่
มันก็จะไม่ได้ทำให้อะไรหลายๆอย่างนี้มัน มัน striking
คือเขาไม่อยากได้ความเปลี่ยนแปลงที่มันเห็นชัดเกินไปแหละอืมอืม
อ่า ใช่ใช่ อยากดีขึ้นนะ
อืม
แต่ไม่อยากเปลี่ยนเยอะ
อ่าอ่าเข้าใจ
อ่า นั่นแหละ ก็เข้ามาสู่การตอบคำถาม
อืม
ของ topic ในวันนี้
ว่า
การผ่าตัดดึงหน้าในคนอายุน้อย ทำได้ไหม
ก็ทำได้แต่ควรทำด้วยความระมัดระวัง
อ่า อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจว่าตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่าง
อืม อืม
เหมือนคนที่อายุเยอะแล้ว
อืม
เนอะแต่เราเลือกที่จะทำจุดที่เรารู้สึกว่าเรา concern ณปัจจุบัน
อืม
เช่น อย่างเช่นเราคิ้วตกอย่างเดียวแล้วเราก็ยกแต่คิ้วสิ
อืม อืม
เราไม่ต้องดึงหน้าก็ได้อ่า
อืม
หรือถ้าเรารู้สึกว่า เออ แก้แก้มเราคล้อยลง หรือเริ่มมีแบบแก้มห้อย อ่ะ เราจะดึงหน้า อันนั้นก็อาจจะเหมาะสมมากขึ้น
อืม
อืม มีแค่เหนียงก็ทำแค่เหนียง
อืม
อ่ะ เราก็คือเลือกที่จะทำดีกว่า
อืม
ดีกว่าที่เราจะทำทุกอย่างแล้วมันอาจจะยังไม่มีความจำเป็น
อ่า
อืม
ก็ทำเท่าที่จำเป็น
ใช่ ทำเท่าที่จำเป็น เผื่อในอนาคตต้องทำมันจะได้ไม่ยาก แล้วก็
อ่าเราก็ต้องคิดถึง
ภาวะแทรกซ้อนก็น้อยด้วยอืม
ใช่ ต้องคิดถึงในอนาคตด้วย
ใช่ เพราะในอนาคตถ้าเกิด สี่สิบ คุณทำเนี่ย ห้าสิบ คุณก็ทำ หกสิบ คุณก็ทำแน่นอน
อ่าใช่ ใช่
ใช่ อืม
ก็หวังว่าวันนี้สิ่งที่เราพูดจะเป็นประโยชน์ แล้วก็สำหรับคนที่รู้สึกว่า
อืม
เอ่อ ตัวเองมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ เราคิดไปเองไหมนะว่าว่า
อืม
ว่าเราอายุยังไม่ได้เยอะมาก แต่อยากจะดึงหน้าเนี่ย
อืม
มันแปลกไหมคือ
กำลังตัดสินใจอะไรอย่างงี้อืม
อ่าใช่ก็ มันไม่ได้แปลกแต่
อืม
ต้องรู้ว่าอะไรคือข้อจำกัด
อืมอืม
อะไรคือข้อดีข้อเสีย อย่างนี้เนาะ
อืมอืม
แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คนที่ฟังเนี่ยได้คำตอบ
อืม ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมเนอะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะพยายามทำคลิปมาตอบกันเรื่อยๆแบบนี้เนาะ เพราะว่า
หมอเหงา
ขอเล่าหน่อยค่ะ